สร้างมาจนมีพร้อมทุกอย่างยังโดนทิ้งเลยครับโอเคขอบคุณเมนนี้มากๆถ้าเราเข้าใจ ของครูตีมาสักพักแล้วเนี่ยถ้าเสพนะจะเจอ ซี โอ เอส สี่ข้อ รูปลักษณ์วางตัวทรัพย์สินจิตใจ ถ้าเราสร้างจนครบแล้วยังโดนทิ้ง หลักฐานมันตามตาอยู่แปลว่ายังไม่ครบ เก็ตนะอ่ะ เงินเยอะแหละ อ่าทรัพย์สินเยอะแหละ ซี โอ เอส ข้อที่สองวางตัวดีแล้วเพราะว่า เป็นคนมีตำแหน่งหน้าที่การงานเป็นเจ้าของกิจการจิตใจเข้มแข็งและสู้มาเกิดตายแต่อาจจะขาด ซี โอ เอส ข้อที่หนึ่งไหมความดูดี พอผู้หญิงอยู่ในความสบายสักพักหนึ่งเอ๊ะฉันอยากจะได้ ผู้ชายที่หล่อสักหน่อยหนึ่งพอผู้ชายหล่อเข้ามาจีบหรือเข้าไปเทส ต่อต่อหยอดหยอดสักหน่อยหนึ่ง อ่ะก็ถูกใจก็ไป พอไปสักพักหนึ่ง <coughs> ลำบากลำบากก็จะกลับมา เก็ตตรงนี้นะอันนี้คือเป็นตัวอย่างเพื่อเราเห็นภาพโดยรวม ถ้าครบแล้วยังถูกทิ้งมันแปลว่าไม่ครบ นะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้อ๋อแล้วก็เพิ่มเติมนิดหน่อยว่าการถูกทิ้งครั้งเนี้ยอย่าเพิ่งนะสร้างจนมีทุกอย่างแล้วถูกทิ้งอ่ะเงินและทรัพยากรเป็นของเราเว้ย ผู้หญิงคนใหม่หาง่ายเพิ่มขึ้นกว่าเดิมออกไปเทสดู ถ้ายังไม่รู้จะมีอะไรนะอย่าฟังดีนะอย่าเพิ่งจ่ายเงินเยอะนะซื้อทองเส้นใหญ่ๆหรือเครื่องประดับ พวกนาฬิกาโรเล็กซ์ก็ได้คือกูจะตะโกนออกไปว่ากูรวย แล้วไปคุยกับผู้หญิงดู แล้วดูนะว่าตาของผู้หญิงมันเป็นประกายแค่ไหนว่าจะจับผัวรวยอะ แต่อย่าพึ่งจิตอ่อนไปเอามานะ แค่เทสอย่างเดียว แล้วดูการ ตอบรับของผู้หญิงดูเนี่ยขึ้นนั่งรถเป็นยังไงบ้างพาเลี้ยงข้าวสักมื้อแล้วก็เปลี่ยนคนไม่ต้องติดต่อกลับ ซ้อมอย่างเงี้ยสี่สาห้าคน แล้วค่อยเดินหน้าสักคนหนึ่งอีนี่เรียกร้องค่าตัวเยอะปล่อยแม่งไปทักหาคนเก่าที่เหลือเดินง่าย เก็ตนะนี่คือกลยุทธ์ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้สวัสดีครับส่วนใครต้องการเข้าถึงการ flirt ผู้หญิงจำนวนมากแบบที่ครูติยกตัวอย่างง่ายๆบางทีเรามีตังค์แล้วโชว์ไม่เป็นก็เตรียมหมดตัวได้นะ ไปลุยต่อในคอร์สแชทโปรได้เลยราคาปัจจุบันอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย บาทต้องการสมัครคลิกลิงก์บนโปรไฟล์ครูติแล้วเข้าไปบอกต้องการสมัครคอร์สแชทโปรโอนชำระ สี่พันห้าร้อย บาทเข้าเรียนได้ทันที ลุยต่อในนั้นได้เลย กดแปดสิบ ยี่สิบทำยี่สิบได้ผล แปดสิบเปอร์เซ็นต์ โอเคขอบคุณเมนนี้มากๆอันเนี้ยถูกต้องคือสังเกตดีๆนะครูติจะยกตัวอย่าง งาน จำนวน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ น่ะจะทำให้เราได้เงิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินเดือนและลูกค้าอะไรก็แล้วแต่ ฟังให้ดีนะกฎนี้ครูตีสอนไว้ใน Best Year Ever ฟังให้ดี เราจะเอา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี้ เก็บไว้ เพื่อให้ได้เงิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วค่อยๆตัดอีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่มันสร้างรายได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่อยๆทิ้งไปงานที่ไม่สำคัญงานที่ไม่ทำให้มึงอัพตำแหน่ง งานที่ทำให้ลูกค้าไม่เพิ่มเงินในกระเป๋าไม่เพิ่มทำให้มึงยุ่งปวดหัวมากขึ้นคัดออกไป แล้วค่อยๆหาเข้ามา ทดแทนอันเดิม แล้วพอหาทดแทนเดิมมันจะมี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ใช้ได้แล้วคัดเก็บไว้คัดเก็บไว้คัดเก็บไว้นี่คือการ up level นะพอถึงจุดหนึ่งปุ๊บรายได้เราเพิ่มตำแหน่งเรา up เงินเดือนเราเพิ่มแล้ว เราทำงานเฉพาะที่สำคัญ ที่มัน impact กับผลงานเท่านั้น นั่นแหละวิธีการอัพเงินเดือนแล้วก็ลูกค้า คัดไอ้พวกเรื่องมากออกจากชีวิต ไล่ลูกค้าที่แม่งพูดมากแต่จ่ายเงินน้อยกระเป๋ามึงเบานี่มึงไม่มีเงินกูคัดออก ตั้งด้วยการที่ไม่อาจจะไม่บริการหรืออาจจะอัพราคาสูงขึ้นมาให้มึงไม่ต้องยุ่งกับกู และสำหรับ ข้อถัดมาใครที่ยุ่งปวดหัวในชีวิตวันมันมึงจะพูดจ๊อกแจ๊กจ๊อกแจ๊กอะไรวะเรื่องคนนู้นคนนี้ไหนอะเรื่องการหาเงินไหนละเรื่องการที่จะเติบโตมากขึ้นไหนละเรื่องที่จะทำให้มั่นคงมากขึ้นไหนละเรื่องที่จะทำให้กูมีอำนาจการต่อรองและมีชีวิตที่ดีขึ้น จ๊อกแจ๊กจ๊อกแจ๊กผู้เชี่ยไม่รู้ตัดออก ทีนี้มันจะเหลือแต่สังคมที่เราจะไปคุยแค่นิดเดียว แล้วได้ไอเดียการทำธุรกิจมาคุยแค่นิดเดียวได้ไอเดียการทำอะไรนิดหน่อยแล้วแม่งเพิ่มเงินในกระเป๋า เข้าใจนะถ้าเราไม่คัดเราจะเป็นแค่ average คนทั่วๆไป ไม่สามารถเติบโตได้และฟันธงตรงนี้สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้สวัสดีครับจงทำ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อให้ได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ทำน้อยแต่ให้แต่ได้มากนะอ่ะไปลุยต่อในคอร์ส Best Year Ever ได้เลยราคาปัจจุบันอยู่ที่ สามพันเก้าร้อย บาทต้องการสมัครคลิกลิงก์ไลน์แอดบนโปรไฟล์กุฏิ และเข้าไปบอกต้องการสมัครคอร์ส Best Year Ever โอนชำระอ่า สามพันเก้าร้อย บาทเข้าเรียนได้ทีหรือพิมพ์ บี วาย อี ก็ได้ นะอ่ะลุยต่อในนั้นได้เลย โสดซีดีพัฒนาแบบไม่สนใจใครโอเคขอบคุณอ่าแมนนี่มากๆถูกต้องนะเมื่อเราโสด พอเราโสดปุ๊บเราจะออกกำลังกาย เราไม่ต้องติดพันใคร โสดปุ๊บเราจะทดลองจีบสาวเราไม่ต้องติดสถานะใครว่ากูจะต้องโกหกหรือหลอกลวงอะไรหรือเปล่า สำหรับข้อสามพอโสดปุ๊บเราจะทำอะไร move ธุรกิจข้อนี้แม่งสำคัญมากเวลาที่เราจะ move ธุรกิจหรือเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเอง บางทีจะทำไปเอี้ยขาดทุนป่ะวะ แต่เมื่อกูไม่มีคนข้างหลังหรือคนที่ต้องรู้คือกูไม่มีอะไรจะเสีย ถ้ากูเจ๊งมันไม่มีผู้หญิงที่ไหนทิ้งกูกูก็แค่ทดลองใหม่ แต่ถ้ากูมีแฟนกูมีเมียกูมีลูกกูมีหาอะไรไม่รู้ ถ้ากูพังเมียทิ้งแน่เลย ติดไหมติดกับดักตัวเองปะติด พอ move ปุ๊บก็ทำทำทำประสบความสำเร็จสูงก็ทำทำประสบความสำเร็จสูงขึ้นอีก ถึงตอนนั้นกลับมา เออน้องไปกินข้าวกันไหมสักมื้อที่ตึกนู้นที่บาร์นี้ หรือเข้าไปตามบาร์ตามอะไรอ่ะแล้วพูดคุยว่าเออไปกินบุฟเฟ่ต์ไหมพี่ไม่ได้กินเหล้ากินเบียร์ว่ะแต่ว่ามาเที่ยว เอามันเต้นตืดๆเอามันเนี่ยแล้วก็แบบมาเจอคนในดวงใจพอดีเลย ไปบุฟเฟ่ต์กับพี่พรุ่งนี้ไหมคะ มีผู้หญิงหน้าไหนปฏิเสธเราได้และถ้าแม่ปฏิเสธโต๊ะข้างๆมีไหมเพื่อนมันมีไหม ก็จีบคนถัดไปดิ เข้าใจนะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ สวัสดีครับโสดให้ดีอ่ะมันมีคุณภาพแต่ถ้าโสดแล้วกากอ่ะคุณภาพไม่มีไม่ได้นะ อยากรู้เป้าหมายครูติคืออะไรครับโอเคหลักๆเลยนะและยังคงเป็นอยู่ก็คือการที่เป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาประเทศนี้ให้ดีขึ้นทำให้ผู้ชายเข้มแข็งมากขึ้นเป็นหลักเป็นฐานมากขึ้นไม่อ่อนแอไม่ถูก เอาเปรียบได้ง่ายจากทั้งผู้หญิงและจากผู้ชายคนอื่น เมื่อเขาสร้างตัวได้เขาจะเป็นเสาหลักครอบครัวที่ดี เขาดูแลเมียเขาได้เขาดูแลลูกเขาได้แล้วลูกเขาที่ออกมาดี มีพ่อที่เข้มแข็ง มีผู้หญิงที่เลือกเดิมพันกับพ่อที่ถูกต้องลูกจะออกมามีคุณภาพอีกและคู่สองอันนี้มันจะเป็นรักเดียวที่ไม่นอกใจกันอีก เพราะผู้ชายก็พัฒนาตัวเองมาอย่างดีเลือกเลเวลผู้หญิงได้ถูกต้องผู้หญิงก็ตึงมือของผู้ชายตึงมือกันเองกลายเป็นไม่มีใครนอกใจ ลดปัญหาการนอกใจลดปัญหาการที่ตัดสินใจแล้วหมดตัวผิดผิดพลาดพลาด เข้าใจตรงนี้สำหรับกลุ่มคนที่เป็นลูกศิษย์ครูติแล้วกันสำหรับคนที่ไม่ฟังก็ให้มันโดนเอาเปรียบไป นั่นแหละคือเป้าหมายหลักอ่ะทีนี้เป้าหมายต่อมาก็คือก็อยากจะ เติบโตมากขึ้น มีชื่อเสียงมากขึ้นมีอิทธิพลมากขึ้นเป็นแสงสว่างให้กับผู้คนของฉันมากขึ้นคนอื่นช่างหัวแม่งมันไปแต่เดี๋ยววันหนึ่งพอมันโดนปัญหามากพอเดี๋ยวมันก็มาหาครูติเอง ฉันจะเป็นแสงสว่างตรงเนี้ยดวงใหญ่ตรงเนี้ย ให้กับพวกเราเป็นแสงส่องนำทางให้เห็นว่าแบบเอ้ยเหี้ยความรักแม่งพังลงไม่เป็นไร มี เขาเรียกว่ามีอะไรนะ มีวิธีไปมีวิธีหาใหม่ ไม่ตายสัญชาตญาณมันบอกว่าเราจะตายแต่มันหาใหม่ได้ว่ะ ก็เป็นแสงสว่างตรงนี้ให้และเมื่อเป็นแสงสว่างให้เกี่ยวกับความรักปุ๊บ เมื่อผู้ชายเขาจัดการความรักของเขาได้ จัดการรู้ว่ากูไม่ตายถ้ากูเสียผู้หญิงสักคนหนึ่ง ทีนี้ที่เหลือในชีวิตเขาเอาอยู่มาแล้วพอเอาอยู่เขาจะสร้างตัวได้ พอสร้างตัวได้เขาจะคัดผู้หญิง มาที่ดีที่สุด และการไปจับคู่ที่ work ที่สุด get นะนี่ก็คือเป้าหมายของครูตีและอีกอย่างก็สอนเกี่ยวกับความเข้มแข็งทำให้ คนที่อาจจะแพ้ทางเศรษฐกิจอาจจะแพ้ทาง mindset หรืออาจจะแพ้ทางสังคมเนี่ยค่อยๆลุกขึ้นตั้งตัวขึ้นมาได้อนาคตก็จะมีตำแหน่งใหญ่โต มีหน้าที่อาชีพการงานมีความสำคัญในสังคมซึ่งวันนี้ที่เราฟังอยู่พวกเราหรือคนอื่นๆก็ยังเด็กๆอยู่ แต่เดี๋ยววันนึงเราก็ขึ้นไปเป็นผู้พิพากษาไปเป็นสสไปเป็นนักการเมืองไปเป็นรัฐมนตรีไปเป็นอะไรเดี๋ยวเราก็จะเติบโตไปเป็นแบบนั้น ก็ นั่นแหละแต่ถ้าบางที เราไม่อยู่ตรงนี้คือครูติไม่อยู่ตรงนี้บางทีเขาอาจจะหายไปจากโลกเลยก็ได้ หรือเขาอาจจะยอมแพ้กับชีวิตแล้วเขาไม่พัฒนาต่อ เสียดายศักยภาพคนเหล่านี้ นะก็ตัวครูติเองมันเกษียณแล้วไง มันถึงได้มีเวลามาทำอะไรอย่างนี้มีสภาพทางการเงินแล้วก็ เอาเวลาตัวเองความรู้ตัวเองในการเป็นสื่อกลางในการจะช่วยขุดคนเหล่านี้ขึ้นมาให้มันเจ๋งขึ้นในอนาคตนะโอเคนี่ก็เป็นความฝันเป็น mission อันใหญ่ๆเลยที่ทำให้ยังมีแรงทำอยู่ทุกวันพูดบางอย่าง ก็อาจจะซ้ำที่เดิมมีแรงใจว่าอยากจะ ดูนะเวลาตื่นขึ้นมาไอ้เหี้ยแม่งมีคนมีลูกศิษย์ฉันรอมีคนรอคำตอบจากฉันอยู่ถ้าฉันพูดคลิปนี้ออกไปอ่ะมันจะช่วยใครบางคนได้เว้ยพอมันช่วยใครบางคนได้กูลุกขึ้นมากูอาบน้ำกูเปิดกล้องกูทำกูตัดกูลงคลิป นะก็ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้สวัสดีครับก็ เราต้องหา mission เราให้เจอนะในชีวิตถ้าเราหา mission ไม่เจอเราจะหมดไฟพอหมดไฟปุ๊บก็จบ หมดไฟแบบก็จะนอนแองแมง ไปช่วยเขาเปิดห้างไปช่วยเขาเปิดยิม วันๆไม่ทำหาอะไรได้เป็นคนไร้ค่าไม่ได้ ความรู้ของเราทุกคนน่ะมันช่วยใครได้เสมอ นะนี่เฉพาะแค่เรื่องความรักนะนี่ยังไม่ได้เจาะเรื่องเกี่ยวกับเรื่องธุรกิจนะ ที่ใครกำลังล้มละลายหรือใครกำลังเจอปัญหาซึ่งครูติก็มีสอนแฝงเข้าไปอยู่แล้วจะต้องขยี้ด้านนี้อีก นะโอเคก็ เท่านี้นะเอาลุย ผู้หญิงบอกรักใช่ว่าเขาจะรักเขาแค่ตื่นเต้นกับของใหม่ๆโอเคขอบคุณเมนนี่มากๆก็ เคยได้ยินไหมที่แบบว่า ผู้หญิงทำเหมือนจะเป็นจะตายเพื่อผู้ชายคนหนึ่งทั้งๆที่ไม่รู้สึกอะไรได้เลย เออมันทำได้อย่างนั้นอ่าอันนี้ครูติจะเรียกว่าเป็นเกมแต่ถ้า <laughs> ภาษาชาวบ้านทั่วไปแบบแม่มตอแหลอะไรอย่างเงี้ย แต่เราเข้าใจกันตรงนี้ดีก็คือ สิ่งที่ครูติสอนในด้านของผู้ชายก็คือ เฮ้ย เราบอกรักหน้าตายแบบไม่ต้องอินกับมัน เราโกหกผู้หญิงได้แล้วนะคือไม่ได้รักหรอกไม่ได้ชอบหรอกแต่กูก็ชมก็บอกชอบไปอาจจะได้ทั้งเงินทรัพยากร connection หรือแม้แต่ได้เซ็กส์เพื่อให้เราไม่ขาดพอเรามีปูพื้นฐานเสร็จปุ๊บเราไปขั้นถัดไปได้นะแล้วก็อย่างหนึ่ง สำหรับใครที่อาจจะเป็น nice guy หรืออาจจะเป็น ซิมเป็นอาหวังมาแต่มาเจอในช่องครูตีป่านนี้อาการพวกนี้หายหมดแล้วอ่ะทีนี้ เรามาต่อยอดกันนะก็คือ อย่าหลง กับลมปากผู้หญิง ที่มันเปิดออกอ้าออกแล้วบอกรัก เราไม่ดู ที่ปากของเธอว่าอ้าแค่ไหนเราดูที่ขาของเธอว่าอ้าให้เราหรือเปล่า นั่นแหละของแท้ บอกรักกับอ้าขาให้เอาคนละเรื่องกันสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ สวัสดีครับ